ทุกคนวันนี้น้ำได้ตำหอยเชอรี่จ้านี่แล้วก็ที่เด็ดวันนี้คือ ฟักอีกาฝักใหญ่ๆเลยจ้ะ หักมาเลยเพราะว่าเมื่อกี้ฝักมันยาวจัด ฝักอีกา กินกับตำหอยแบบแซ่บจ้ะทุกคน ผักแก้มวันนี้มีถั่วพูแล้วก็มีแคบหมูแซ่บๆน้ำกันจ้ะ <laughs> เม็ดกระถินด้วยนะเม็ดกระถินลอยด้วย โอ้ยน้ำลายแตก อยากจะบอกว่าโคตรจี๊ดแล้วก็ใส่ผักก้านจองด้วยทุกคน เขาเรียกก้านจองป่ะ อื้อหือกรุบกรับจ้ะ เริ่มจะแก่เลย เกือบแก่ หอยเขาทำมาให้คือแบบสะอาดมากทุกคน เหนียวเหมือนกันนะ ตัวใหญ่ๆมันเหนียวมาก ต้นไหน
เก่งเหรอ
อืม หอยก็เหนียวมากเลย ผักก้านจองอร่อยมากเลย แล้วก็เริ่มแก่ ฮะ เผ็ด กรอบมากเลย ถั่วพู แคบหมูคือแข็งจริง ซื้อแบบที่เขาแกะมาทุกคน ซื้อมาโลนึง เหลือจะเอาผัดกะเพรา มันกึดๆ แบบอร่อยมากเลย แซ่บแต่เผ็ดมากเลย อันใหญ่กินยากมากเลยทุกคน มันเหนียว ไม่ไหว เผ็ด ใส่พริกแห้งแล้วทุกคน คือแบบเผ็ดมากเลย เรียมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย